สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์มือสองนะคะ จะเสนอขายนะคะ เสนอขายนะคะสำหรับท่านผู้ชมและผู้เอ่อมองหารถรุ่นนี้ใช้นะคะ คันนี้เป็น Honda Accord นะคะ เป็น Gen สิบ นะคะ Generation Gen สิบ นะคะ Generation ที่ สิบ <laughs> ฝ่ายโฆษณาให้ข้อมูลไว้นะคะ คันนี้ต้นสีดำนะคะ ไมล์ติดรถมาอยู่ที่ สองหมื่น กิโลเมตรนะคะ ไมล์ สองหมื่น กิโลเมตรติดรถมานะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ปี สองพันยี่สิบ สำหรับ Accord อ่า ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ มันเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ เทอร์โบ อี แอล นะคะ ตัวนี้คือ อี แอล Turbo นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะ ราคาตั้งในเว็บไซต์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้าน หนึ่งแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับคันนี้นะคะ Honda Accord Gen สิบ นะคะ สวยหรูอลังการนะคะ ตัวนี้นะคะ ผ่านมาแล้วแวะมาแล้วที่เต็นท์ของเรานะคะ ไอคาสยามตลาดรถมือสองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีดำเงางามทั้งคันนะคะ ไม่มีไร ไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าขูดข่วนนะคะไร้ ตำหนินะคะ เต็มคันนะคะ ตัวนี้ สว่างสวยออร่าชัดเจนนะคะ Daylight Daytime ไฟด้านหน้านะคะ คือ พิเศษเลยค่ะ พิเศษพิเศษจริงๆสำหรับรุ่นโมเดลนี้นะคะ ดูด้านหน้านะคะ รถเพิ่งถึงนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ ล้างแล้วก็จะสะอาดนะคะ อันนี้ก็ให้ดูเป็น guideline งานก่อนนะคะ นี่คือด้านหน้าของ อ่า Accord พันห้า Turbo อี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบ สีดำ อ่าเกียร์โต้นะคะ ไมล์ติดรถ สองหมื่น กิโลเมตรนะคะ อันนี้คือประวัติเขานะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะคะ ชั่วโมงนี้ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับท่านใดที่จะใช้รถแบบ คือไม่ต้องการใช้เงินดาวน์ออกรถหรือว่าใช้ออกรถน้อยที่สุดนะคะ ก็นำเสนอเป็นคันนี้นะ อ่านะคะ รถจอดกรุงเทพมหานครเขตบางแคนะคะ Accord คันนี้จอดอยู่กรุงเทพมหานครเขตบางแคนะ อ่าสำหรับสมรรถนะตัวนี้ก็นะคะ บรรจุเครื่องยนต์นะคะ พันห้า พันห้าร้อย ซีซีเทอร์โบนะคะ ให้กำลังงานให้พละกำลังสูงสุดนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะ อันนี้นะ จอกลาง แปด นิ้วนะคะ กุญแจนะคะ กุญแจมากับรถก็คือ Smart Key นะคะ เป็นตัว Smart Key แม็ก สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แม็กของเขาเลย แม็กเดิม แม็กแท้ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ประวัติเขานะ เอ่อ โหมดการขับขี่นะคะ Eco Mode นะคะ ก็คืออ่าเป็นตัวฟังก์ชันของตัวรถเขานะคะ ระบบอ่าระบบนำทางนะคะ ระบบนำทางต่างๆ ก็คือ ติดรถมาก็รองรับ Navigator ต่างๆนะคะทิศทางการทำงานของอ่าจอนะคะ คือออปชั่นเยอะมากนะคะคือ คือออปชั่นเขาเยอะมากนะคะก็อยากนะคะออปชั่นเยอะมากในรายละเอียดของตัวรถนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามนะคะติดตามรีวิวรอบคันนะคะชมความงามของเขานะ คันนี้ก็ได้ความสดความเดิมมากนะคะสดและเดิมมากจริงๆนะคะคันนี้นะคะ อืม ครับ ไงเดี๋ยวจะให้ข้อมูลไว้ข้างล่างท้ายคลิปนะคะข้อข้อมูลน่ะข้อมูลตัวสเปครถออปชั่นต่างๆให้ข้างล่างคลิปของ YouTube นะคะไงก็อ่าตามหาอ่านข้อมูลนะคะตามอ่านข้อมูลนะท่านใดที่จะใช้รถคันนี้นะคะ Honda Accord ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะเดี๋ยวให้ข้อมูลรายละเอียดไว้นะคะเป็นรายเอกสารนะคะรายเอกสารไว้ข้างล่างคลิปของนะคะนี่คือแม็กมากับรถจอมากับรถเอ่อแม็กมากับรถนะคะ โอเคนี่คือยังไม่ล้างนะคะยังไม่ได้ล้างก็ จะประมาณนี้นะคะสี สีดำมันนะ เอ่อคันนี้นะคะตั้งอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันนะคะตัวนี้ตัวรถก็จัดได้เต็มนะคะเต็มราคาของรถนะคะ ตัวรถจัดได้เต็มราคาของรถนะ นะคะ ก็ ไม่ประมาณ สองหมื่น กิโลเมตรนะคะค่าเกี่ยวการใช้งานเดินมานะ ข้างนอกดำนะคะข้างในก็สีเป็นสีครีมนะคะสีครีมสว่างนะคะเบาะนะคะเบาะหนังนะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะคู่หน้านะคะเบาะ คนขับกับเบาะคนนั่งนะปรับไฟฟ้านะคะเห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าภายในของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ แผงข้างประตูสองเฉดสีนะคะสีดำนะคะแล้วก็ลายไม้ แล้วก็เป็นหนังนะคะหนังสีโทนสว่างนะคะ อันนี้ออปชั่นของการใช้รถนะคะเซ็ตปรับเบาะ เซ็ตปรับเบาะอยู่ตัวนี้นะ แล้วก็เอ่อนี่ค่ะระบบนะคะ แผง ข้างนะคะแผงข้างกระจกกระจกไฟฟ้ารองรับกระจกไฟฟ้าเนี่ยตัวเปิดท้ายรถนะคะปุ่มเปิดท้ายรถนะคะ อันนี้ปุ่ม start stop นะคะ ภายในก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะรองรับคำสั่งต่างๆของตัวรถนะคะ เอ่อพวงมาลัยสามก้านนะคะเย็บหนัง เออท่อนนี้เย็บหนังนะคะเย็บหนังสวยงามนะคะเป็นลายละเอียดนะคะ ชุดแอร์แบ็กนะคะแอร์แบ็กของตัวรถนะคะโลโก้ Honda ตัวเอ่อโลโก้ Honda ชัดเจนนะคะ ด้านกลางรถนะคะ โหมดต่างๆนะคะในการทำงานนะคะอยู่ที่พวงมาลัยนะคะก็เรียกเล่นได้นะคะ แบบ cruise control ต่างๆของ ออปชั่นตัวรถนะคะ ก็มีนะคะชุดคำสั่งด้วยเสียงนะคะแล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะอ่า เชื่อมต่อระบบของเครื่องเสียงได้นะคะจอมากับรถแปดนิ้วนะคะ ใหญ่มากนะ จอรองรับต่างๆนะคะคือ option เล่นได้ ซี ดี อ่า ซี ดี ยู เอส บี อ่า ดี วี ดี นะคะ แล้วก็ Navigator นำทางนะคะก็ option ของเขาก็จัดเต็มจัดครบนะคะ ด้านล่างก็ชุดปล่อยแอร์นะคะช่องล่างเนาะ ท่านกลางนะคะนี่อ่านะคะชุดเกียร์เขานะคะ มีปุ่มนี่ค่ะ ปุ่มการทำงานของตัวรถนะคะ มีเรียกให้เล่นนะคะ โอเคนะคะคอนโซลนะคะคอนโซลดำนะคะคอนโซลดำตัดด้วยครีมนะคะ คอนโซลดำนะตัดด้วยครีมข้างล่างนะคะ ภายในสภาพผ่านนะคะเพราะรถใช้งานมาน้อยมากนะคะใช้งานมาน้อยมากประวัติเก่ารถไฟแนนซ์ยึดนะคะ ส่งลานประมูลนะคะหมายถึงว่าไฟแนนซ์อะ ตามยึดรถนะคะเจ้าของเดิมผ่อนไม่ไหวในช่วงวิกฤตนะคะวิกฤตช่วงอาจจะเป็นกระแสโควิดด้วยก็ได้นะคะ ก็หลุดไม้หลุดมือมานะคะเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนเจ้าของใหม่ก็รอเจ้าของใหม่มานะคะ มาเพื่อนำไป ไปดูแลต่อช่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นประวัติเก่าค่ะนะคะ ประวัติเก่าค่ะนะ รถคันนี้ใช้อยู่ในกรุงเทพนะคะปริมณฑลนะคะกรุงเทพนนทบุรีนะนะคะประวัติเก่าค่ะนะคะ ใช้งานมาน้อยและดีมากนะใช้มาน้อยและดีมากๆนะคะอันนี้คือข้างหลัง ห้องโดยสารก็จะเป็นประมาณ สีเบาะนะคะสีโทนเบาะสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีขาดนะคะไม่มีขาดมียับมีเยินนะคะ อ่านี่ชุดปล่อยแอร์มาด้านหลังนะ พันห้าเทอร์โบนะคะได้ความประหยัดนะคะ พันห้าเทอร์โบนะคะเป็นเครื่องตัวใหม่ของเราเขาแล้วนะคะ ความประหยัดนะคะประหยัดมากๆนะคะคันนี้ ประหยัดแล้วก็การขับขี่นี่ก็ จะได้ความ speed นะคะ ครับเกี่ยวนะคะตัวนี้นะคะจดทะเบียนก็ปี สองพันยี่สิบ นะคะท่านใดจะใช้รถ Accord พันห้าเทอร์โบปีใหม่ๆก็นำเสนอเป็นคันนี้เลยนะคะ สีดำนะคะรูปร่างก็อลังการเลยนะคะก็ค่อนข้างจะ ยาว <laughs> ยาวและใหญ่ <laughs> ยาวและใหญ่มากๆนะคะตัวนี้นะคะ ก็นะคะ พันห้าเทอร์โบกับ Honda Accord สีดำคันนี้ปี สองพันยี่สิบ เกียร์โต้นะคะตัว อี แอล นะคะคันนี้สเปค อี แอล นะคะของเขาตัวเขานะคะ อี แอล นะคะ ด้านหลังก็เห็นความชัดเจนนะคะมีไฟมิตินะคะคือ เหลี่ยมมิติของเขาไฟเบรกท้ายสองข้างมันจะเข้ากับรูปอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะตีฝังเข้าไปกับอ่ากันกันโคลกันชนท้ายรถนะคะ อันนี้นะ แล้วก็นี่ค่ะ มีนี่ค่ะนี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรต่อช่วงด้วยนะคะ สไปเลอร์เอซิเลอร์นะคะ เป็นอลูมิเนียมสเตนเลสนะคะชัดเจนเลยนะคะ สองข้าง อันนี้ก็ ชุดจอถอยหลังนะคะจะมีเขาเรียกว่าจอนะคะจอมีบอกตำแหน่ง ถอยหลังเวลาถอยหลังจะมีสี่ตำแหน่งนะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะสี่ตำแหน่งนะคะ มิติของไฟไฟท้ายสวยงามอลังการ ชึบ อันนี้ท้ายรถท้ายรถก็จะได้เป็นเอ่อมีที่ปู ปูเลยนะ เขามีแผ่นพลาสติกเอ่อนะคะปูให้เรียบร้อยนะคะกว้างข้างท้ายรถที่จะกว้างนะคะกว้างมากเลยนะ อ่ะดูรอบๆคันนะสีเงางามนะคะสีดำเงางามนะคะ นี่เลย คอนโซลหน้านี่โดดเด่นนะคะเห็นจอนะคะจอแปดนิ้วนะคะ รองรับ อุปกรณ์ เครื่องเสียงภายในตัวรถทั้งหมดนะคะ เว้นแม้แต่เชื่อมต่อระบบ Navigator นำทางนะคะตอบโจทย์อยู่ด้านหน้านี้เลยนะคะ แผงข้างประตูนะคะสะอาดสะอ้านนะคะคือให้สภาพผ่านนะคะให้สภาพผ่านเลยคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวชุดที่เรียกโค้ดโค้ดของรถนะคะโค้ด อันนี้โค้ดของรถนะคะ ให้ดูเลยนะโค้ดนะคะนี่โค้ดของตัวรถเขา อืมเลขตัวถังหรือเลขตัวเพจหรือเลขตัวเลขเอ่อ ประจำรถเขาคันนี้นะคะดูได้เลยนะคะ อ่าเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับนะ นะคะ คันนี้ให้สภาพผ่านนะคะสภาพผ่านนะคะสภาพผ่านสวยงาม นะคะรถจอดอยู่กรุงเทพมหานครเขตบางแคนะคะลูกค้า รองรับฟรีดาวน์นะคะดอกเบี้ยพิเศษนะเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็นี่ค่ะ guideline นะคะ ฟรีดาวน์ก็ผ่อนเฉลี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทหกปีนะคะ ประมาณนี้นะคะที่เต็นท์มีไฟแนนซ์รองรับ standby พร้อมทำงาน แล้วก็ สามารถลองขับรถนะคะแล้วก็คุยเงื่อนไขเอกสารได้หน้าเต็นท์นะคะ ทีมฝ่ายขายของเราชื่อคุณตันหยงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สอง หก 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 เก้า นะคะ แล้วก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า สอง นะคะ ขออภัย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ